หวัดดีเอฟซีทุกๆท่านทุกๆคน มื้อวานนี่ก็เป็นมื้อหวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกา 2568 ผลปรากฏว่ารางวัลที่ 1 ออก 345898 เลขท้าย 2 ตัวค่ะ 87 เนาะค่ะ มีเอฟซีผู้ใดโชคดีบ่น้อค่ะ แม่ตุ๋ยก็บ่โชคดี ฝันแรกพอนี่ 91 มันไปเป็นซื้อ 97 มันออก 98 เนาะค่ะ เสียดายค่ะ แม่ตุ๋ยก็สิมาสรุปว่ามีอาจารย์ใดแน่ ท่านใดเข้าแน่เนาะค่ะ เมื่อวาน ก็มีอาจารย์ปู่สามเงาเนาะค่ะ ปู่สามเงาค่ะ เลขสายด่วนเพิ่นค่ะ ด่วนๆ เมื่อวานนี่ เอฟซีก็ว่าซื้อบ่ทัน ช้าเกินไปว่าซั่น เพิ่นให้มาส่งมาทางไลน์ด่วนๆ เมื่อวาน แม่ตุ๋ยก็คายุ่ง บ่ได้เบิ่งไลน์เจ้าของเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ เพิ่นให้ 889 89 98 78 87 ของปู่สามเงาค่ะ เลขสายด่วนเพิ่นค่ะ เข้าตรงๆ สามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่างอีก สุดยอดอีหลีค่ะ ปู่สามเงาค่ะ ค่ะ แล้วก็มีพ่อสายค่ะ วิ่ง 7 บนล่าง สูตรคำนวณเด็ดๆ เพิ่น จับคู่ 78 เข้า 78 ล่างตรงๆ ค่ะ พ่อสายสุดยอดอีหลีค่ะ ก็มีอาจารย์ฉุยฉายวิ่ง 3 กับ 8 จับคู่ 37 88 78 98 937 978 988 899 ค่ะ อาจารย์ฉุยฉายค่ะ เข้าสองตัวล่าง สามตัวบนนี่ก็เข้าทั้งสามตัวค่ะ แต่ว่าเรียงบ่ถืกซื่อๆ เข้าสามตัวโต๊ด อาจารย์ฉุยฉายสุดยอดอีหลีค่ะ เอาบนเข้าล่างค่ะ อาจารย์ฉุยฉายค่ะ แล้วก็แม่เก๋ค่ะ เพิ่นฝันเห็นพระราชินีกับนายหลวง ร.9 จับมือกันเพิ่นว่า 098 089 ค่ะ 029 แล้วก็วันเกิดเพิ่น 12 สิงหา สวรรคต 24 93 พรรษาค่ะ ค่ะ ก็บ่ได้จับคู่ให้ แต่ว่าก็ 098 089 ก็เข้าตรงๆ ค่ะ แม่เก๋ค่ะ แม่หลุย แม่หลุยเพิ่นให้ 579 578 57 79 59 78 เข้าล่าง 78 ตรงๆ แม่หลุยค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ ก็ ของน้าจารย์เพิ่นฝันว่ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นหายค่ะ ทะเบียนรถก็ 1-7764 กุญแจรถก็ 621 จับคู่ 21 64 76 77 62 06 77 ออก 78 ค่ะ พลาดไปแต้มหนึ่ง หน้าจารย์ค่ะ กับอาจารย์สว่างเลขขันน้ำมนต์เปิดดวง 79 กับ 16 ออก 78 ค่ะ ถือว่าใกล้เคียงค่ะ พลาดแต้มหนึ่งเนาะค่ะ กับของน้องแก้ม น้องแก้มนี่เพิ่นบอกยายเพิ่น 779 จับคู่ 77 79 11 เป็นตัวกัน ให้ 77 ออก 78 ค่ะ พลาดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ น้องแก้มค่ะ แม่เขียวน้อยค่ะ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวง ฝันเห็นหลวงปู่สวง มาให้โชค 856 85 56 86 อายุหลวงปู่สูง 67 ปีค่ะ ก็เอฟซีบางท่านก็โชคดีเนาะค่ะ เพิ่น 86 เพิ่นเอาไป 6 เป็น 9 เพิ่นเอาไปจับซื้อ เพิ่นฉลาด เพิ่นก็ถูก 86 เป็น 89 เนาะค่ะ เอฟซี ถือว่าดวงดีอีหลีค่ะ ให้ 86 ไปซื้อ 89 ก็ยังถูกอีกค่ะ แม่เขียวน้อยค่ะ ค่ะ ก็ทางช่องเฮาก็เข้าบ่หลายปานใดเนาะค่ะ หวยรัฐบาลไทย เพราะว่ามัน หวยลาวนี่มันแม่น ก็เลยดังหวยลาวนะคะ ทางช่องเฮาก็เลยบ่ได้หาหวยรัฐบาลไทยหลายปานใด ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเก้าคลิปค่ะ ที่มีอาจารย์ที่เพิ่นเข้า มีทั้งหมดเก้าคลิปเนาะค่ะ ก็ผู้ใดมีโชคมีชัยหรือว่าโชคดีนำอาจารย์ท่านใดก็อยากสนับสนุนเพิ่น ให้กำลังใจเพิ่น ก็ติดต่อแม่ตุ๋ยมาได้เด้อค่ะ เบอร์โทรก็ 065 090 3848 ID LINE ก็194 194 8 3ตัวเนาะค่ะ888ภาษาอังกฤษ A เล็กค่ะติดต่อมาได้ค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ ถึงมือแน่นอนเนาะค่ะ ทางช่องเฮาค่ะ FC ทางช่องเฮาก็มีแต่ผู้ใจดีๆนะคะ ว่าแต่ เพิ่นถูกนำผู้ใดนี่เพิ่นก็บ่แพงเนาะค่ะ หลายคนแล้วที่ได้เงินจาก FC นี่ ว่าแต่บอกแม่นเนาะค่ะ ก็บ่พลาดโอกาสเพิ่นก็ส่งให้อยู่แล้ว FC ค่ะ เพิ่นบ่ได้แพง ขอแต่ว่าให้เพิ่นมีโชคมีชัยนำนะ ก็เสียงรถหลายค่ะเพราะว่าวัดป่าเป็นงานค่ะวัดป่าอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะเขาเจ้ามีงานกฐินรถเที่ยว ก็เลยมีเสียงรบกวนจักหน่อยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เมื่อวานนี่ก็เป็นกฐินบ้านแม่ตุ๋ยมื้อนี้ก็เป็นวัดอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะรถจะเที่ยว เพราะว่าเขาเจ้าไปงานกฐินค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นงานกฐินเนาะค่ะ ก็ผู้ใดบ่โชคดีก็ งวดหน้าเอาใหม่เด้อค่ะสู้ๆต่อไป <laughs> แม่ตุ๋ยก็บ่โชคดีเนาะค่ะซื้อเบิดตั้งบักหลายหนึ่ง ยังบ่ถูกอยู่ค่ะ บ่ยอมแพ้งวดหน้าก็แก้มือใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวให้พอลี่ฝันแรกก็ฝันแรกเมื่อวานนี่พลาดไปแต้มหนึ่งเนาะ มันก็เป็น เพิ่นมัก91เน้น91 91 97เพิ่นว่ามันก็ไปออก98นะคะ ฮะ
มันออก87
เพิ่นให้91เพิ่นซื้อ97อยู่เมื่อวานนี่ค่ะ เพิ่นว่า1หามันเป็น7ว่าซั่นก็เลยกันไว้ แต่ปานนั้นก็ยังพลาดอยู่เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเมื่อวานมันก็เลย บ่ได้เนาะค่ะก็พลาดไปแต้มหนึ่ง งวดของวันที่16พฤศจิกายนนี่ เพิ่นฝันแรกแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นฝันไปแต่เก่าออกปั๊บฝันปั๊บเนาะพอลี่ เอาว่าก็ เพิ่นก็แม่นมาตลอดอยู่แต่ว่าเมื่อวานจังได้พลาดแต้มหนึ่งค่ะ ฝันว่าเขาขนทองขนเพชรเข้าบ้านแต่ว่าหมอรวยไปเปิดเบิ่งตำรา ขนเพชรขนพลอยทองเข้าบ้านนี่ในตำรามันเป็น89เพิ่นว่า89หรือ98นี่แหละค่ะหมอรวยว่า แต่ว่าก็ถือว่าฝันแม่นอยู่เด้ค่ะเบิ่งตำรามันแม่นอยู่นะแต่ว่าพอลี่เพิ่นนั่นเพิ่นเอา91 <laughs> มันก็เลยพลาด อันแม่นเพิ่นมั่นใจเลขบ้านถ้าแม่นเสียหมอรวยก็เลยสินั่นอยู่เพิ่นว่าพอลี่ตำรา98เอาว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่มัก เพิ่นจมอยู่เมื่อวานหมอรวยก็ได้เพิ่นว่าพอลี่บ่ไปตาม ว่า98ตำเบิ่งในตำราเพิ่นก็ว่าบ่แม่นบ่แม่น แม่นอีหลีตำราค่ะบัดออกมาเพิ่นว่าโอ้ตำราแม่นอีหลีว่าซั่นเพิ่นว่าเสียดายเนาะค่ะ แต่เบิ่งตำรามันก็แม่นก็แม่นนะแต่ว่าไปตีเอาบ้านเลขที่ว่าขนเข้ามาในบ้านเลขที่หลังนี้เพิ่นก็เลยมั่นใจเนาะค่ะพอลี่เมื่อวาน ก็เอาใหม่ค่ะแก้มือใหม่ เพิ่นมักฝันต่องวดแม่นๆคือเก่าเพิ่นแหละค่ะ เพิ่นฝันไปบ่มื้อนี้บ่ทันถามเพิ่นอยู่ แต่เก่าออกปุ๊บ มานอนยามมื้อคืนเพิ่นจะฝันเลยเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นค่ะเดี๋ยวรอฟัง ฝันแรกพอลี่เด้อค่ะ รอหมอรวยมา สัมภาษณ์กันมัน เพราะว่าเพิ่นสิลงก่อนหมู่ เลขออกปุ๊บเพิ่นฝันปั๊บฝันแรกเพิ่นค่ะบ่ต้องรอผู้ใดของพอลี่ สู้ๆต่อไปเด้อค่ะงวดวันที่16พฤศจิกาผู้ใดบ่มีโชคมีชัยก็ได้ บ่ต้องยอมแพ้ สู้ๆงวดสิมานี่รอฝันแรกพญาลีเพิ่นฝันแรกเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันแรกเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ต้องรอผู้ใด ออกปุ๊บฝันปั๊บโลด รวดเร็วทันใจฝันแรกเพิ่น ค่ะ ปู่สามเงานี่เพิ่นแน่นอนอีหลีค่ะผู้ใดมีโชค ลาภนำเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสิสร้างแท้งน้ำ แท้งน้ำอยู่ในวัดของเพิ่นนั่นล่ะค่ะหมอรวยว่า ผู้ใดโชคหมานนำเพิ่นก็ ติดต่อมาได้เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะ สร้างแท้งน้ำ ภายในวัดที่เพิ่นอยู่นั่นล่ะ เมื่อวานนี้ FC โทรวุ่นวายเลยว่าอาจารย์สามเงาว่าเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ โทรไปบ่ว่างจักเที่ยสายเมื่อวานบ่ดีเลขเข้า คนโทรเข้าหลายค่ะเมื่อวานนี่ก็ได้ รองวดใหม่เนาะค่ะของอาจารย์สามเงา FC ว่ารอค่ะเดี๋ยว มาด่วนปานใดแม่ตุ้ยก็สิลงให้บัดมื้อนั้นก็ว่ามันนั่นเนาะ ว่ามันอยากหมดเวลาสินั่นล่ะหมอรวยลงไปกับจนว่านั่นแล้วค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะของอาจารย์สามเงาบ่ได้ลงสายด่วนเพิ่นส่งมาแบบด่วนๆก็บ่ค่อยได้ เห็น LINE เพิ่นอยู่แต่ว่ามันก็นั่นล่ะเนาะค่ะ ก็ว่าเลขใกล้สิออกแล้วแม่ตุ้ยก็เลยเป็น บ่นั่นปานใดนะก็เลยบ่ลงหมอรวยเพิ่นลงอยู่ เพิ่นก็เลยมาปั่นเมื่อวานนี่ค่ะ เพิ่นก็ได้หมอรวยเพิ่นได้ หลายบาทอยู่ค่ะ เพิ่นซื้อเก็บแม่นบ่ทันคือกันเพิ่นว่า เพราะว่าผู้ขายอยู่นำบ้านเพิ่นสิไปแล้วเพิ่นเอิ้นซื้อนำก้นนะเพิ่นมีดวงเนาะ คันแม่นซื้อบ่ทันเพิ่นก็สิบ่ได้คือกันเมื่อวานถือว่าเพิ่นดวงดีนะค่ะเมื่อวาน เพิ่นถูก3ตัวพู้นหมอรวยเมื่อวาน ขอยินดีด้วยเด้อค่ะ ว่าบอกเพิ่นเอ้อถูกหลายๆคือบ่เลี้ยงว่าซั่นว่าบ่ทันนั่นเพิ่นบ่ทันได้เงินอยู่เนาะค่ะค่ะ ก็ งวดหน้าเอาใหม่สู้ๆต่อไปรอฝันแรกพอลี่ค่ะ ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดมื้อนี้ งวดสิมาขอให้ แม่นๆย้ำๆเด้อฝันแรกพอลี่ก็ได้สู้ๆต่อไป FC ทุกๆคนก็ได้ภายในช่องเฮาที่กำลังมา ติดตามแม่ตุ๋ยอยู่ก็ได้ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ งวดสิมานี่วันที่ 16 พฤศจิกายนเอาใหม่เนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีชัยงวดสิมา สู้ๆต่อไป FC สุผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ